โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาแลกโรเบโต คาร์ลอสนะครับผม ใช้ eFootball Point ในการแลกนะ ก็ตอนแรกว่าจะรอนะ ว่าจะรอพวกแบ็คแฮมพวกเอ่อรูเมนิเก้อย่างเงี้ย ว่าแต่ล่าสุดแม่งอัปเดตมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะ วันพฤหัสที่ผ่านมามีอัปเดตมาใหม่ก็คือสองคน สองคนก็จะเป็นของเอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอริสนะครับผม มีตอเรสแล้วก็เรอันกิกนะก็เลยแบบโอ้โห โรเมนิเก้กูน่าจะน่าจะเป็นซีซั่นหน้าแล้วแหละผมว่านะ น่าจะเป็นซีซั่นหน้าแล้วแหละสำหรับโรเมนิเก้ นะก็เลยแบบ เอามาไอไอ เอาโรเบโตคาร์ลอสก่อนเลยน่าจะดีกว่านะครับผมน่าจะดีกว่านะฮะไม่รอแล้วดีกว่า นะเอ้ยดิโก้ฟอร์ลันเหลืออีกสามวันว่ะ มาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะใครที่อยากได้แล้วลีลาไหนรีบๆนะวูเวอร์คันเหลือสามวันนะครับผม เหลือสามวัน แล้วใครอีกวะ มอร์ดินี่เหลือสามวันฟอร์ลันสามวันโรซิสกี้สามวัน เออร์วินสามวัน นะก็โอ้โหจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วก็รีบๆนะครับผมนะส่วน eFootball Point ของผมเนี่ยก็ อยู่ได้อีกนานเหมือนกันนะนะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอีกแปดสิบเก้าวันก็รีบใช้ <laughs> ก็รีบใช้ นะโอเควันนี้ก็เป้าหมายเดียวครับผมโรเบโต คาร์ลอสนะสองหมื่นหกพัน eFootball Point นะมีอยู่สองหมื่นแล้วก็หกพันห้าร้อยนะฮะ โรเบโต คาร์ลอสสองหมื่นหกถ้วนนะครับผม ไป ไป ไปครับผม let's go let's go ปึ๊บโอ้โห มาวะ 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 ปึ๊บเท้าซ้ายนะโรเบโต คาร์ลอส เป็นคนที่ยิงฟรีคิกได้ค่อนข้างที่จะโหดมาก นะฮะสวยนะครับผมเรียบร้อย เสื้อมาริดนะครับ เรียบร้อยครับผมนะฮะโรเบโต คาร์ลอสล็อกไว้เลยนะฮะ ล็อกไว้เลยผมได้จากพวกนี้กี่คนเลยวะ ได้จาก eFootball Point มีบัสเทน มีบัสเทนหนึ่งคน มีคาร์ลอส แล้วก็เบอร์เคมนะครับผมชุดแรกเลยเบอร์เคมนะฮะได้ไปสามคน นะถือว่าโอเคอยู่ของฟรีนะครับผมนะเก็บเก็บ eFootball Point เลขเอาเหลืออยู่ห้าร้อย เหลืออยู่ห้าร้อยว่ะนะมาจับคาร์ลอสลงทีม โรเบโต คาร์ลอสนะฮะเรอัลมาดริดอยู่นี่ โรเบโต คาร์ลอส ทีมมันเหว่งว่ะ ทีมมันเหว่งว่ะเฮ้ยยังไม่ได้อัพวิวเลยนะครับผม ขออนุญาตอัพวิวก่อนแล้วกัน โรเบโตคาร์ลอสเวอร์ชันนี้ boost แล้วอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย แต่ก็เจียมอยู่นะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรีวิวกันนะฮะไป ห้าดาวไปเลย น่าจะตันนะ เก้าสี่ boost แล้วน่าจะเก้าหก นะ boost แล้วน่าจะเก้าหกนะ เรอัลมาดริด เรอัลมาดริดเดี๋ยวนะ อ่าต้องเลือกตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็เก้าสี่ เก้าสี่ ปรับลากมา เมนดี้ตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า เก้าหกนะเก้าหกโอ้โหทำไมทีมมันไม่เต็มวะ ขาดใครวะฝั่งเนี้ย เนี่ยทำไมทีมมันไม่เต็มวะ เรอัลมาดริด มันขาดใครแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ คนนี้คือใครวะคาเซมิโร่เหรอ คาเซมิโร่เหรอ อ๋อคริสเตียโน่นี่หว่า โรนโดนะฮะ โรนโด คริสเตียโน่ หามาดริด มอเรียนเตส เอาลงไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาทีมชุดปัจจุบันดีกว่าเบคแฮม เบคแฮมเบคแฮมจริงลงได้นะมาดริด เนี่ยก็เต็มแล้ว ก็เต็มทีมแล้วนะฮะ ก็เต็มทีมแล้ว ลุยฟิโก้ คาซิยาส กูตีกูตี นะฮะ กูตีอีกรอบ อาซา ใครอีกวะเนี่ย เฮ้ยพวกอาเซนซิโอพวกโรริโก้อย่างเงี้ยอิสโก้อารากอนนี่ อิสโก้ อิสโก้ไว้ไหนเดีย ไว้นี่ก่อนแล้วกัน อิสโก้อารากอน มี เอเด มิลิเตา วินิซิอุสล่ะนี่โรดิโก้เนี่ยวินิซิอุสก็อยู่ครบนะ ก็ได้อยู่นะ นะฮะโอเค บิลก็กำลังจะกลับมานะครับผมสำหรับมาดริดนะก็โอเคโรเบโตคาร์ลอสลงทีมเรียบร้อย นะก็เก้าหกนะฮะ ถ้าเป็นจัดทีมไอคอนของเรอัลมาดริดล่ะ จัดทีมไอคอนเรอัลมาดริด จัดทีมมีเยอะอยู่นะ มีเยอะนะ น่าจะครบทีมเลยแหละ นะฮะ Iconic Moment ของเรอัลมาดริดน่าจะครบทีม นะครับผมจัดเป๊ป จัดเป๊ปในนี้ไม่น่ามีปะ ไม่น่ามี น่าจะครบทีมนะ มอริเอนเตส กองหน้า นะฮะ น่าจะมีครบทุกคน เอ่อลุยฟิโก้ มาอยู่ตรงเฮ้ยเดี๋ยว ฟิโก้เหรอ แหม ต้องอย่างนี้วะ ต้องเปลี่ยนแผนวะเอาจริง ต้องเปลี่ยนแผนวะ ต้องเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าวะ ต้องเป็นแผ่นเนี้ย เอาจริง ต้องเป็นแผ่นเนี้ยเนี่ยมันต้องสไตล์นี้ดูจับอยู่ฝั่งนี้เบคเฮียมเล่นนี้ได้ เฮ้ยลูฟิโก้สินี่มันต้องอย่างนี้สิวะนะก็เริ่มสวยมาดริดนะผมไอคอนมาดริดนะฮะ แล้วก็มีใครอีก มีโทนี่โครส กูตีแน่ๆแหละเดี๋ยวเริ่มใหม่เลย มาดริดมาดริดโทนี่โครสไม่เกี่ยวเอาไอคอนก่อน เอา iconic ก่อนคาซิยาสมา คาซิยาสน่าจะเหลือกูตีนะครับผมเอาเวอร์ชันไหนดี มีสองเวอร์ชัน อันนี้เก้าสาม นี่ก็เก้าสามเชียร์ได้ไง บูทแล้ว เก้าหก เก้าหกเท่ากันอะผมว่า เท่ากันอะเอาตัวนี้แล้วกัน น่าจะหมดแล้ว นะฮะ น่าจะหมดแล้ว สำหรับเรอัลมาดริด กูตีอาซา อาซา เอเด โรดิโกหมดแล้วนะครับผม ประมาณนี้ไอคอนมาดริดมีประมาณนี้เลย นะฮะมีประมาณนี้กี่คนวะเนี่ย เจ็ดคน นะฮะดูมอริเอนเตสเบคแฮมกูตีลิฟิโก้คาร์ลแล้วก็คาซิยัสนะครับผมโอเคก็เจ๋วอยู่นะ <laughs> นะฮะก็เจ๋วอยู่นะชุดนี้ ตรงนี้ต้องเป็นกองกลางนะครับผม ขึ้นมาเป็นกองกลาง ขึ้นมาเป็นกองกลาง โอเคกองหลังรามอสไม่อยู่แล้วนะ เอานาโชมานะ นาโชมารามอสไม่อยู่แล้ว รามอสย้ายไปแล้วเนี่ยออกไปแล้ว นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ฟูซีมาดริดรวมไอคอนด้วยนะครับผมตำนานอ่ะตำนานไม่น่ามีมั้ง นะ ตำนานมีใครวะที่ไม่ใช่พวกนี้ น่าจะไม่มีแล้ว นะฮะ กาก้ามาลงไหมกาก้าไม่มีว่ะ <laughs> โอเคครับผมนี่คือมาดริดทั้งหมดนะสามารถ boost เรอัลมาดริดได้นะครับผมก็ค่าพลังที่เยอะสุดก็น่าจะเป็นโรนัลโดแหละหนึ่งร้อยนะฮะที่เหลือก็เก้าหกเก้าเจ็ดอยู่ประมาณนั้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ trade นะไม่ใช่ไม่ใช่ trade ดิ เลขนะครับผมเลขโรเบโตคาร์ลอสด้วย eFootball Point นะฮะสองหมื่นหกพันนะครับผมโอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.